สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมแชมป์ เอช พี ดี HamBurder นะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กันในแบบ Roblox of Horror นะครับผมแล้ววันนี้ผมก็มากับเพื่อนสามคน ก็วันนี้จะพาไปเล่นด่าน คฤหาสน์ร้างแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง HamBurder ด้วยนะครับผม นะครับปะ รับชมกันได้กันเลยครับ
A few minutes later.
มาละปะเริ่มตัว เล่นแบบรวดเร็วครับ เดี๋ยวโฟบอกกูเก็บไปนี่เองหนังสือเก่า
เออได้แค่นั้นอ่ะ เดี๋ยวเดิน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 ให้เดี๋ยวเดินให้
ผมจำได้แล้ว
จำไม่ได้
น่าจะน่าจะเหมือนเดิมคิดว่าที่อยู่ ทุกที่
ไม่รอบนี้โหลดเร็วจัดเลย
เหมือนเคยเล่นมาแล้วไง นี่เหมือนเดิมครับสำรวจ
โหลดเร็วกว่า โปรล็อกอีก <chuckles>
งานพวกเราคือสำรวจและ
อ่าใช่บ้านร้าง
สอดสอบ บ้านร้าง
นี้
ขนาดใหญ่แห่งนี้
มีอายุเก่าแก่กว่าสามสิบปี
ใช่เนี่ย นี่ครอบครัวที่ร่ำรวยนะ Let's go let's go กดกิ่งกดกิ่งแต่แนวอ่ะ มันไม่เห็นมีที่อะไรให้ลงเลยไปแล้ว
อ้าว เนี่ยตรงนั้นที่แชมป์ยืน
ที่พื้นไม่จะตก
ดูดิพื้นมันสีคนสีเลย
ไม่มัน พอจะเห็นแบบเออ มีข้อต่อหรือเปล่าวะ
นี่ไงพื้นมันสีคนสีเลย
ไม่มีเลย
เรียบร้อยไปแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหมือน cutscene อะ
มัน
ใช่
มันแบบเป็นพื้นไม้แล้วอยู่ดีก็เป็นพื้นเรียบครับ
ชั้นใต้ดินอีกแล้ว เหมือนว่ามัน
กด <unintelligible>
เหมือนต้องค่อยๆป่ะ อืมต้องค่อย
ใช่
ใช่ใช่มันต้องรอบทสนทนา
อ่าใช่มันต้องเอาบทสนบทสนทนาออกไปก่อน ค่อยรีบ ส่งอาหารนี้ใช้ได้ ดูเหมือนว่ายังมีไฟฟ้าอยู่ ใครพิมพ์อะไรวะว่าพิมพ์อะไร
<chuckles> ขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้นดิ เรียบร้อยปะขึ้นเลย
ปิ้ง
เอาละ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในห้องครัว
ถูกหรอก
แน่นอนว่ามันต้องล็อกอยู่แล้ว
แกน ตึ๊ด ๆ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  แล้วก็สำรวจแต่ละประตู
เรามาเช็คห้องตรวจสอบห้องและหาทางออกกันดีกว่า เจออะไรไหมครับห้องนี้
ต้องรอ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 มันรันก่อนนะ
อ เออ แชมป์เข้าไปแล้วอะ
<laughs> กูเข้าไปในห้องแล้ว ห้องน้ำอยู่อย่างแปลกไปแล้วห้องมันเล็ก
ห้องน้
เอ๊ะ เมื่อกี้สิ่งแปลก
ำอ๋อแล้วดูเหมือน
ๆนั่นคือรูปหน้ายิ้มตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมโฟม เมื่อกี้มันมีรูปหน้ายิ้มตรงเนี้ย
อันนี้อ่ะ ใช่อ่ะไม่เห็นมีนะ
ไม่มี
มีนะ ที่หน้าจอกูมันขึ้น
ไม่มี
อ่า
มี
ไอ้ฟอสหลอดแล้ว ในห้องห้องครัวก็ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
โหเปิดอย่างไว
เหมือนจะห้อง
เปิด
ชั้นใต้ดินล็อกอยู่
ล็อก
แชมป์มันยืนรอ <chuckles>
กูยืนรอเลยนะ มีห้องนี้ล็อกอยู่
เอ้ยล็อกสองห้องเลยเหรอ
คือต้องไปหา
อ่าใช่ล็อกสองห้องมีห้องใต้ดินกับห้องห้องอันนี้
อืม ต้อง ต้องหากุญแจเพิ่มเพื่อปลด
มีอะไรแบบแบบแบบเมื่อกี้
ตาม to the up top floor เอ๊ะยังยังต้องเก็บ หนังสืออีกเหรอวะ
เก็บดิเราไม่ได้แบบ achievement เลยเฉย
โอเคโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ๊ย เราได้
ทีละห้องทีละห้องค่อยๆไป survey พร้อมกันเลย
ได้เลย ห้องนอนดูเหมือนจะ
Room
สภาพดีอยู่
เป็นห้อง
หรูหรา หรูหราหมาเห่า เฟอร์นิเจอร์แพง
ไปดู
อันนี้อะไร
หนังสือหนังสือหนังสือ
หนังสือเก่า
เครื่อง
หนังสือ
นี่นี่นี่อ่ะ
อะ <coughs> Sleeping room
ห้องแขก
เอ่อสำหรับรับรองแขก
นี่นี่หนังสือเก่าเดี๋ยวมา
สือหนังสือหนังสือโอเคโอเคห้องรับรองอยู่ไหนนะ
ห้องไหนวะบอสมึงหยุดแล้วเนี่ย
อืม
อืมหาหนังสือหาหนังสือ
อืมอันนี้
เฮ้ย
โอเค
ทำไมมันดิ้นได้วะเนี่ย
อืม เหมือนจะเป็นห้องเก็บของ
คอเลจรูม
ห้องเก็บของอันนี้
จำได้ว่าในห้องนี้มันจะมีไอ้นี่กุญแจนี่
นั่นไงเสียงอะไรวะลูกโป่งแตกวะ
ไม่ใช่เสียงจากกูห้องกูเนี่ยแหละแต่กูไม่เห็นว่าคืออะไร
นี่เหมือนลูกโป่งมันแตกหรือเปล่าไม่มั่นใจ
แต่ตรงเนี้ยไอ้ตรง
กุญแจ
กุญแจอะไร
สำหรับประตูก็นี่ไงที่โฟมเก็บคราวที่แล้วกุญแจตรงนี้ไง
ได้ยังเก็บยัง
อ่าโอเคห้องนี้เคลียร์
แล้วเก็บแล้ว
โอเคป่ะอันนี้เราเก็บไปละหนังสือหนังสือหนังสือเก่าเก็บไปแล้วเรียบร้อย
ฝั่งนู้นปะ
เหลือห้องเด็กวะห้องเด็กอ่ะอันน่ะ
ห้องเปล่า
สเปล
ห้องว่าง
ห้องอะไร
ใช่ไหมเป็นเหมือนแบบห้องเก็บของเพิ่ม
ใช่
อือฮึหนังสือปะ
หรอแต่ว่ามีกุญแจห้องเด็กนะฮะ
ต้องมาเช็ค
ห้องเด็กเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คที่นี่ทีหลัง
ใช่ขาดอีกสองชิ้นห้องเด็กชิ้นหนึ่งแล้วก็โอเคขาดชิ้นเดียว
เหลือเหลือห้องเด็กปะ
อ่าใช่เอ้ยเหลือห้องกันปะห้องหนังสือเก่า
ข้างล่างปะ
ไม่ไม่
อะห้อง
คืออยู่ด้านล่างแล้ว
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนวะ
มีความรู้สึกหลบซ่อนอยู่ในห้องน้ำ
กุญแจกุญแจกุญแจกดอะไรบอส
แล้วเดี๋ยวก็จะซ่อนกุญแจซ่อนอยู่ในอ่างอาบน้ำ
เดี๋ยวเราก็ต้องแอบซ่อนจากปีศาจ <laughs> เอ๊เข้าตู้เลยเต็มตัว
เอาละ ต่อไปก็
ต้องเปิดประตูนี้ก่อนดิ
เป็นบ้านใช่ดูดิว่า
เนี่ยมันมาละไอตัวคอยาวปะวะมันคอยาวหรือว่าไอ้นี่วะ
คอยาวมันยืดมันยืด
ต้องแอบที่ในตู้
มันได้ใช่ไหม
แอบตู้เลยโฟมเออเข้าโฟมเข้าตู้เลยเข้าด้วย <laughs> เข้าไก่โฟมไปเลย
อ๋อมันก็บ่งบอกเดียวกันนี่หว่า
ใช่ใช่ดีเออดีมันแบบเออมันทับมันทับกันได้ไง
มันจะมาโผล่ด้านบนน่ะ
ใช่
โผล่บนตู้อะ
จะยืดคอมาเว้ย
เฮ้ยเชี่ยทำไมเขาทำไมรอบนี้มันมามองหน้าขนาดนี้เลยวะ
เฮ้อเอ้ยเออของหอยโฟมกูไม่เห็นมีอะไรเลย
เลยตอนนี้
อุ๊ย มัน มันมองแบบ มอง มองหน้า ระยะประชิดเลยครับ ตู้เลย
เออเออจริงใกล้จริงมาว่ะ เออแสดงแสดงว่าโดนทุกคนนี่ว่ะ มองใกล้จัดเลยเมื่อกี้
อ่า คิดว่ามันไปแล้ว
อ่ะเราต้องไปห้องห้องเด็ก
เอาล่ะต่อไปก็ กดห้องเด็ก ด้านบน อืม
อยู่ไหนอีกเล่มหนึ่งวะ
อยู่ในห้อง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 สั่งหนังสืออะผม อีกอะอีกเล่มหนึ่งอะ
อ๋อโอเคโอเค
สำรวจ สำรวจ ดูเหมือนว่า ของเล่นทุกชิ้นจะมองไปที่ตู้เสื้อผ้า
ของเล่น ใช่
น่าแปลก
สแกนครับสแกน สแกนหน้า
มีกุญแจอยู่ด้านใน มันใช้ในการปลดล็อก เอ่อ ห้อง ห้องอ่านหนังสือ ด้านล่าง
ป่ะ let's go
โอเค ต่อไปก็มีห้องอ่านหนังสือ
ไหนว่าห้องหนังสือ
อืม
เอ่อห้องไหนวะ
โอ้โฮ มาถึงตอนไหนวะเนี่ย ว้าว ห้องนี้สภาพสวยงาม ดูไม่เก่าเลย
นี่ไงหนังสือเก่าอยู่ตรงนี้
เลย
เอาล่ะ หาเบาะแสว่าเราเจออะไรที่นี่
ร้อย แต่เราจะไม่อ่านนะครับได้
ดูเหมือนจะมีโน้ตหล่น ๆ รอบ ๆ เราต้องหยิบมันมาอ่าน
ไหนว่าสามที่เห็นแค่หนึ่ง สองเองนะ
เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง นี่นะหก
โอ้นี่สามอีกที่หนึ่งอ๋อตรงนี้บอสครบแล้ว
อืม อะฮะนี่ก่อนแล้วกันนะ
แต่ว่าเมื่อกี้เราหยิบ ที่เล่นรอบที่แล้วแม่งเราหยิบซ้ำกัน <laughs> ครบกัน
อา นี่คือประโยคสุดท้ายครับ ที่แบบว่า
อ่า
มันไม่ยอมให้เราหลบหนีอะ
ใช่
โอเค อันนี้ประโยคหนึ่ง
มันบอกว่าเออฉันพบช่องช่องใต้เตาผิงอะแต่ผนังมันสามารถเคลื่อนได้
อันนี้คืออันแรกเลย
แล้วก็
เราเจอว่า มีบางอย่างเฝ้ามองเรา ได้ยินเสียงอะไรจากคน นั่นแสดงว่าอันนี้
ใช่แล้วสุดท้ายอะ การตรวจสอบเริ่มที่เวลาเก้าโมงวะ
อะฮะ ใช่
สามทุ่มสี่ห้า
ครับ
สามทุ่มสี่สิบห้า
มีเสียงบางอย่าง มีเสียงเท้าเดิน ชั้นด้านบน
ใช่
ใครกันน่ะ อะฮะ อืม
เออบอกว่าดูเหมือนพวกเราจะ ไม่ใช่ผู้ตรวจสอบคนแรกที่มาคฤหาสน์คนนี้
ไม่ใช่กลุ่มแรกที่ เราไม่ใช่กลุ่มแรกที่เข้ามาที่ คฤหาสน์นี้
ใช่ตอนนี้เออ แน่นอนว่าเราต้องออกจากที่นี่
แล้วก็ติดนี่ พวกเขาบอกว่า เอ่อ มีตรงทางหนีไฟ
ช่องเตา เตา เตา เตาเผาอะเตาผิงอะ
ใช่เตาผิว
เตาผิงอยู่ทำไงวะ เหมือนเห็นเคยเห็นอยู่นะแป๊บๆ
เยี่ยม อยู่ที่นี่ โอเค
มีช่องเปิดได้ อ้าว ไฟติดแล้ว
ให้เผาทำไง What?
ไฟมาจากไหนอะ
ไฟติด
ใช่ ไฟติดด้วยตัวเองได้งั้นเหรอ โอ้โห มาแล้วครับ ไอตัวหน้ายาวครับ
โอ้ God It's back
สแกน สแกน
ข้างหลัง ทำไงอะ ให้ทำอะไรอะ We have hide again
เราต้องซ่อนมันอีก ครั้ง ซ่อน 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 ตู้ ตู้ ตู้อยู่ข้างขวา
ตอนไหนว
ตู้ข้างล่างเหรอ
นี่ดีกว่า <laughs>
ขโมยตู้เดียว
เข้าเลยกันหมดเลยไอ้เหี้ยสามคนอะเรียบร้อย
โอมก็ซ่อนตู้นี้ป่ะ
ต้องตรงบันไดเลยหน้าบันได
<laughs> มันเป็นมุมมองเดียวกันหมดเว้ย แล้วแม่งก็โดนเหมือนกันหมด
อืมเวลานะ
อ่าใช่นะเวลาอยู่ ศูนย์วิละ ทำไมมันเงียบวะ ไอ้คอยาวมาอีกแล้วครับ คอยาว ไปแล้วเรียบร้อย
มาตู้แล้ว
เหมือน เหมือนทุกตู้จะเห็นเหมือนกันหมดครับ แต่ว่า
ใช่ครับ
ตู้ไหนจะเห็นก่อนเห็น
เห็นก่อนเห็นเนี่ย เห็นก่อนเห็นหลัง โอเค เหมือนจะ เหมือนจะไปแล้วปะ
อ่า ผมว่ามันไปแล้วนะ สำหรับตอนนี้ รีบหาทางออก เราต้องหาอะไรมาดับไฟ
เอ่อ มีบางอย่างที่สามารถช่วยเราได้ที่นี่
หา ต้องหา ต้องหาสิ่งที่มาช่วย
อะไรวะ
น้ำ
น้ำปะ ต้องไปดูน้ำ
โอเค ได้น้ำแล้ว ได้เวลาดับไฟ
สาดเลย เรียบร้อย good job โอเค เข้าไปข้างในได้แล้ว
อ๋อ มันเป็นทางเหรอ ตอนแรกเห็นเป็นขอนไม้
ใช่ มันเป็นแบบเหมือนทางลงบันไดปะ โอเค
โอ้โฮ
เหมือนจะมา
วิ่งอยู่ดีๆ ก็วิ่งได้ครับ
มาในเหมือง
ครับ อยู่ดี ๆ มันก็วิ่งได้ครับ
เตรียมตัว นี่ไง มาแล้ว มันเจอทาง มันเจอทาง มันเจอเราแล้ว เอางี้
<chuckles> เชื่อทางนู้น
งี้งี้ ตันวะไม่ตันนะ วิ่งมาเรื่อย
ซ้าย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  ขวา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 ไปซ้ายซ้าย
ๆซ้ายดิซ้าย
ขวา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 
ตันวะขวา โฟมวิ่งไวยังวะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยทำไมวิ่งไวทำไมวิ่งไวกันจังวะ
รู้มุมรู้มุมครับ
ขวา ขวาขวา
เอ๊ะเหมือนทางทางใต้ดินเราเลย
ประตูแดงประตูแดง
ใช่เหรอ
มันมีประตูเดียวนั่นแหละ ด้วย พุช
หนีหนีหนีทางนี้
ให้ดันมีตู้ให้ดัน
ตันไหมล่ะ
เอาคุ
มีตู้ให้ดันอยู่
อันนี้ อ้าว
เราหนีได้นะ
กูมาโผล่ที่ไหนไม่รู้
แป๊บนึงแป๊บนึงบัสดันตู้
โอเคปิดแล้ว
กูอยู่ด้านนอกแล้ว
เออ
อ้าวไปมึงออกไปตรงไหนอะ
โอเคโอเค ข้างบนนี่เหรอ
ก็ ประตูแดงอะ
อ้าวเข้าได้เหรอ
อ้าว
ก็ได้มีกุญแจ
อ้าวเข้าได้คนเดียว
กูได้ฉากจบ
บอกว่าคุณคุณเหนื่อยจากการบล็อก monster แล้วก็แต่ อะไรสักอย่างอ่ะอ่านไม่ทันเลยเนี่ย
กูได้ฉากจบหลบหนีสำเร็จ
อ๋อแสดงมันได้คนเดียวว่ะ อันนั้นอ่ะ
ว่ะ
อ่ะสรุปกูกูรอดคนเดียวเหรอ
ใช่ เออพวกกูกับโฟมเหนื่อยแล้วก็เหมือนจะโดน ติดอยู่ในนั้น
ไม่ไม่เข้าประตูแดงนะด้านซ้ายอ่ะ
เข้ากดมันกดไม่ได้เว้ย
กดได้ดิครับ
มันมีมันมีตู้ให้บล็อกให้บล็อกอยู่อะก็เลยกดบล็อก
เออกูกับโฟมไปกดบล็อกกันอยู่ อ้าวบล็อกไปไหนวะ
อ่ะ
A few minutes later.
ก็ จบกันไปแล้วนะครับผมกับ ด่านคฤหาสน์ร้าง อันที่จริงน่าจะต้องหนีตามเพื่อนผมไปนะไปบอสไปน่าจะรอดแต่ผมดันไปปิดทาง อันนี้มันก็เลยตามมาได้ ก็ เป็นยังไงบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่าสนุกสนุกไหมครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย